สวัสดีครับ พี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับ FC เป็นประจำในช่องของป.ปลาเนาะช่องของป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู กล่อง กล่องบรรจุเหรียญท่านผู้ชมฮะส่งมาจาก FC ท่านหนึ่งเนาะมาจากรู้สึกว่าจะเป็น เขตมินบุรีท่านผู้ชมฮะเขตมินบุรีส่งถึงป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณไม่ทราบว่าอ่ะ ภาพวิดีโอคลิปนี้ มองเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะ <laughs> แสงไฟช่องป.ปลาไม่ค่อยจะสว่างสักเท่าไหร่ไม่มั่นใจว่ามองเห็นกันไหมโอเคเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง ลืมอุปกรณ์อยู่เรื่อยท่านผู้ชมฮะนะลืมอุปกรณ์เปิดอยู่เรื่อยเลยอ่ะเดี๋ยวป.ปลาทักทายพูดคุยกันไปเนาะพูดคุยกันไปทักทายกันไปท่านผู้ชมฮะเปิดกล่องกันไปเนาะอ่ะกล่องค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่ท่านผู้ชมฮะเป็นเต็มจอมือถือเลยใช่ไหม อ่ะโอเคเนาะคิดว่าคงคงจะพอมองเห็นกันบ้างอ่ะเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่องก่อนนะฮะตอนพลิกกล่องก็อาจจะออกนอกจอไปเลยใช่ไหมอ่ะโอเคฮะ รู้สึกว่า FC ท่านนี้จะส่ง ส่งเหรียญที่ระลึกใช่ไหมท่านผู้ชมอันนี้แอดมินเขาแจ้งมาว่าเป็นเหรียญที่ระลึกอ่ะ เหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะว่า ผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยหลายวาระเลยก็สรุปภาพรวมก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าวาระนะในชุดเขาเนี่ยเจ็ดสิบกว่าวาระเลยอ่าเดี๋ยวป.ปลาขยับนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะอึ๊บอ่า มาดูสิว่าเป็น เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคายี่สิบบาทสิบบาท สิบอ่าห้าบาทสองบาทเนาะรู้สึกว่า อ่ะฮึบอันนี้กล่องไม่มีอะไรละโอเคท่านผู้ชมฮะ ถ้ามากๆขนาดนี้จำนวนขนาดนี้น่าจะเป็นยี่สิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมนะโอเคเนาะ อ่ะเป็นยี่สิบบาทที่ระลึกป้าปาบอกไว้ท่านผู้ชมฮะเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกน่าเก็บสะสมนะนะน่าเก็บสะสมใครเก็บถึงได้ครึ่งชุดเนี่ยราวสักสามสิบสี่สิบวาระที่ป้าปาว่าหรูแล้วนะฮะนะโอกาสที่ท่านจะเก็บครบชุดเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะ อ่า หลายคนถามทางด้านราคาท่านผู้ชมฮะนะถามทางด้านราคาปีนี้ทั้งตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนป่านนี้ท่านผู้ชมฮะราคาของเหรียญก็ยังอยู่ในการทรงตัวถึงขั้น drop ลงท่านผู้ชมฮะนะ drop ลงราคาของเหรียญ ความนิยมก็ ความนิยมก็ยังไงดีท่านผู้ชมฮะ ความนิยมที่จริงไม่ถอยท่านผู้ชมแต่ว่าราคาเหรียญลดลงนะเพราะว่ายังมีการซื้อขายกันได้ตลอดนะซื้อขายกันได้ตลอดสำหรับเหรียญ ที่ระลึก วาระต่างๆชนิดราคาต่างๆเดี๋ยวปาปารวบรวมวางไว้รู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรเราขอเทภาพรวมเลยเนาะ ดูว่ามีกี่ชนิดราคาเท่านั้นเองนะเป็นเหรียญที่ระลึก หลักๆเลยก็เห็นแล้วล่ะ เป็นเหรียญท่านผู้ชมฮะแรกๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยย้อนรอยถอยหลังกลับดูใหม่ปะปาไปก่อนเลยเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกนะ สองบาทที่ระลึกก็ยังพอแบ่งปันกันประปรายได้ท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่ามีนักสะสมบางคนบางท่านก็อาจจะเอาไปจำหน่ายขายต่อใช่ไหมฮะบางคนบางท่านเขาก็อาจจะ อ่าเอาไปเก็บสะสม เจ้าเดิมๆก็อาจจะได้ไปแล้วท่านเดิมๆแต่ท่านท่านที่กำลังเข้ามาในวงการนักสะสมเนี่ยเขาก็ ก็คงจะหากันบ้างกันบ้างเพราะว่าเป็นการสะสมเหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ระลึกเนี่ยเก็บครบชุดได้ไม่ว่าจะเป็นวาระชนิดราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชมมาปะปาว่า นะ ก็โอเคน่าเก็บสะสมนะท่านผู้ชมเนาะเป็น ที่ระลึกทางจิตใจของเราเนาะเพราะว่ามีพ่อหลวงอ่าหลายๆหลายๆอาราชการเนี่ยอยู่ ปรากฏอยู่บนหน้าเหรียญท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเดี๋ยวปาดูก่อนนะมาเราดูกันเลยท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นสองบาทที่ระลึกที่บอกไปแล้วเนาะเพราะว่ามีหลายหลายรายการปาปาอาจจะไม่ได้นำหยิบออกมาจากจากถุงนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะดูกันนี้ไปก่อนเลยแล้วก็อันนี้เป็น อ่าสิบบาทท่านผู้ชมฮะสิบบาทที่ระลึกนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสิบบาทที่ระลึกเนี่ยท่านผู้ชมสิบบาทที่ระลึกเนี่ยราคาเขาสูงนะเมื่อก่อนเนี่ยราคาสูงมากเลยท่านผู้ชมตอนปาปาติดตามมาเนี่ยโอ้โห ชุดหนึ่งเนี่ยปาเข้าไป หมื่นกว่าเลยนะหมื่นกว่าเลยแต่ปัจจุบันวันนี้ก็ไม่ได้ท่านผู้ชมอะปัจจุบันวันนี้ไม่น่าจะได้แล้วแหละนะเพราะว่า ชุดหนึ่งเนี่ยปาปาแบ่งปันไปไม่กี่สตางค์เองเนาะไม่ไม่กี่กี่พันเองนะสำหรับครบชุดอ่ะเนาะอ่ะนี่เป็นสิบบาทที่ระลึกคือชิปอ่ะปาปาวางไว้ตรงนี้นะฮะ รู้สึกที่เหลือล้วนๆนี่ก็จะเป็นอะไรเอ่ยท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะเป็นยี่สิบบาทที่ระลึกใช่ไหมอ่าน่าจะใช่ อ่ะเดี๋ยวปาหยิบให้ดูไหนไม่ใช่ก็ไม่ใช่เนาะท่านผู้ชมมานี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะเป็นวาระที่ ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมฮะนะก็รูปลักษณ์นี้ก็จะเป็นอะไรท่านผู้ชมมาเป็นอ่า กระทรวงพาณิชย์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยแบบเนี้ยมีเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นของสมเด็จย่านะแล้วก็มีออมสิน เนี่ย ถ้าจะพูดไปก็คงไม่หมดเยอะแยะมากมายสำหรับ เหรียญยี่สิบบาทที่ลึกเจ็ดสิบสองวาระท่านผู้ชมฮะนะเจ็ดสิบสองวาระ จะมีผู้ได้ครอบครองเต็มชุดนี่ก็ราวสัก สองแสน ท่านฮะนะผลิตออกมาเจ็ดสิบสองวาระคนที่จะได้ครอบครองครบชุดสิบสองวาเจ็ดสิบสองวาระจะมีเพียง สองแสน ท่านเพราะว่าผลิตน้อยที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สองแสน เหรียญ ก็ออมเออาร้อยปีหอสมุดแห่งชาติท่านผู้ชมฮะ สองแสน เหรียญนะฉะนั้นคนที่จะได้ครอบครองเต็มชุดก็คือ สองแสน เหรียญ สองแสน ท่านเท่านั้นเองอ่ะนี่เป็นยี่สิบบาทที่เรียกกองไว้ตรงนี้ก่อนวางไว้อ่ะแล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมฮะปาปายกให้ดูเรื่อยๆเนาะดูรายการกันไปนะเนี่ย อันนี้สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยท่านผู้ชมดูคล้ายๆอันนี้คล้ายๆสิบบาท อ่ายี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะนี่ก็ยี่สิบบาทอ่ายี่สิบบาทอ่ะเป็นยี่สิบบาทที่ระลึกวาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะเป็นวาระย่อยๆทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับวาระเด็ดๆนั้นปะปาก็เคยทำคลิปวิดีโอบอกไป เนาะบอกไปแล้วก็มีนักสมบางคนบางท่านพบเจอก็หาส่งมาขายให้อ่ะตรงนี้ก็เป็นวาระย่อยๆกันนะอ่ะโอเคนะฮะหลายคนบอกให้ปะปาโปรโมชั่นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะโปรโมชั่นไม่ไหวเพราะว่า ต้องต้องต้องรอดูราคาของเหรียญก่อนนะเพราะว่าถ้าเราโปรโมชั่นไปเนี่ยเหรียญก็จะทะลักเข้ามาค่อนข้างมากมายเดี๋ยวให้ปะปาโปรโมชั่นไปทีละอย่างเพราะปะปาเองก็ต้องทำรายการอย่างอื่นด้วยบางครั้งเหรียญเข้ามาเต็มพิกัดแล้วเนี่ย บางครั้งต้องต้องปะปาต้องสั่งแอดมินบอกว่าเดี๋ยวระงับไว้ก่อนได้ไหมนะให้ให้เข้ามาตรวจสอบเหรียญที่เข้ามาแรกๆตรวจสอบให้จบซะก่อนเดี๋ยวค่อยรับมาใหม่บอก fc ก่อนนะเพราะว่าเรารับมาแล้วต้องขายไปช่วงเราโปรโมชั่นเนี่ยเหรียญจะเข้ามาค่อนข้างจะอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะเพราะปกติช่องปะปาก็เล่นเหรียญที่ระลึกอยู่แล้วเป็นหลักๆเล่นแบบไม่ยุตินะท่านผู้ชมสังเกตดูไหมฮะไม่ถอยเลยนะอ่าไม่ใช่ผูกเข้าแล้วโผล่ออกผูกอ่าเข้ามาแล้วถอยออกไปไงไม่ใช่นะปะปาเล่นตลอดฉะนั้นก็เวลารับซื้อเหรียญที่ระลึกทีเขาก็จะส่งมากันจำนวนมากๆขนาดนี้นะถ้าถามมาทางด้านราคาท่านผู้ชมฮะ เขาไม่แรงขายออกก็ไม่แรงอยู่แล้วโอกาสที่จะตกค้างก็มีค่อนข้างเยอะด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นเพราะว่าคนช่วงนี้จะยังยังอยู่ที่ที่อ่า มีหลายหลายชนิดราคาที่วงการนักสะสมมีกระแสวงการนักสะสมเล่นหาเหรียญนั้นเหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญนั้นนะเหรียญตัวตนจริงๆแบบนี้ก็จะไม่นิยมเหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยกว่าจะมีกันสักคนละเหรียญสองเหรียญนี่ก็ค่อนข้างแต่ยากสำหรับนักสะสมที่อยู่ระดับปานกลางนะถ้าระดับมืออาชีพเนี่ยเขาเขาเล็งเห็นแล้วท่านผู้ชมว่าเขาเล็งเห็นแล้ว ว่าเหรียญที่ลึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทอะไรก็ตามท่านผู้ชมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเนี่ย นักสะสมเดิมๆเนี่ยที่เป็นที่เขาเล็งเห็นว่าถ้าเก็บครบชุดได้เนี่ยเขาวันหน้าเขาจะได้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 มีราคาได้ขายกันอะไรกันประมาณนั้นนะก็อีกอย่างนึงเขาก็อยู่ในวงการนักสะสมด้วยบางคนบางท่านอย่างพวกเราท่านท่านก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้พบได้เจอกันบางคนมีอยู่แค่เหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะก็ส่งมาถามความว่าปอปาเข้าใจว่าไม่รู้ไงนะ คิดว่าเหรียญที่ลึกนี่หายากเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไงไม่ได้ข้อมูลไปตั้งแต่เดิมๆแรกๆหลายสิบปีก่อนไงพอมาอยู่ในเข้ามาในวงการมาดู YouTube กันอะไรกันโอ้ไปเห็นเขาจับมาเหรียญนั้นเหรียญนี้บอกราคาเท่าโน้นเท่านี้ก็เลยคิดว่า หลายท่านท่านผู้ชมมาส่งเหรียญ <laughs> ส่งเหรียญที่ระลึกชนิดราคาต่างๆมาทางช่องประปาบางครั้งเราประเมินราคาไปให้แรกๆเลยท่านผู้ชมนะบอกว่าทำไมรับซื้อถูกจังไม่ขายดีกว่าเก็บไปดีกว่าเพราะว่าเขาเองเขายังไม่รู้จักเหรียญที่ระลึกไงท่านผู้ชมนะพอมาหลังๆเนี่ยเขามาดูช่อง YouTube สมัยนี้ช่อง YouTube เนี่ยเผยแพร่กันค่อนข้างมากไง นะหลายคนก็มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์ก็มี YouTube อยู่ในในโทรศัพท์อยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เพิ่งจะเห็นเหรียญที่ระลึกกันนะก็ อ่ะดูไปก็เข้าใจก็ศึกษาข้อมูลไปว่าเหรียญที่ระลึกหากไม่ใช่วาระเด็ดๆราคาไม่แพงนะท่านผู้ชมฮะซื้อขายเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองสำหรับเหรียญอ่ายี่สิบ บาทที่ระลึกนะสิบ บาทที่ระลึกเนี่ยปะปาเพิ่งโปรโมชั่นไปปะปาขึ้นให้เหรียญละห้าบาทเลยโหเหรียญเข้ามาท่านผู้ชมฮะนะ อ่ะหมดโปรโมชั่นแล้วล่ะหลังจากนั้นก็ลงไปตรงยี่สิบ บาทเหมือนเดิมนะโอเคเนาะลงไปยี่สิบ บาทเหมือนเดิมเอาละหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาดูรายการสุดท้ายอันนี้น่าจะเป็นเหรียญอันนี้ให้ปะปาเปิดออกให้ดูเลยเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ ติดติดอันดับหาติดอันดับได้รับความนิยมในช่องของปะปานะที่อื่นเขาก็อาจจะทำบ้างปะปาเคยทำไว้ถึงสิบอันดับเนี่ยนะปะปาเลือกเลือกเลือกมาปะปา นำ รายชื่อวาระเนี่ยแล้วก็จำนวนการผลิตมาทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะหกสิบเอ็ดวาระโหมานั่งค้นหาว่าวาระไหนผลิตน้อยผลิตน้อยนั่นแหละเป็นเหตุให้ปะปามาทำไว้สิบวาระนะ ก็ปัจจุบันนี้ก็นักสะสมก็เล่นหากันก็ก็ดีแล้วท่านผู้ชมนะก็อาจจะได้ข้อมูลมาจากแหล่งต่างๆด้วยแหละอันนี้เป็นเหรียญ โรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลกลางท่านผู้ชมมาเป็นรูปอ่ะรูปช้างใช่ไหม ปอปาไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดเขาหรอก อาจจะแบบเรียกวาระไม่ค่อยจะถูกด้วยบางวาระท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆเลยนะใครมีเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะขนาดเท่ากับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนั่นแหละใกล้เคียงกันประมาณนั้นแหละเนี่ยอ่ะวาระเนี่ย อ่ะปะปารับซื้อท่านผู้ชมฮะก็ตามสภาพขนาดสภาพดีราคาก็ไม่ได้ถึงร้อยนะท่านผู้ชมราคาขายนะฉะนั้นเวลาไปจับเหรียญมา เวลาไปจับเหรียญมาก็ต้องดูด้วยอย่างช่องประปานี่รับซื้อสภาพอย่างนี้ก็ไม่เกินยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บาทเลยประมาณนี้นะท่านผู้ชมฮะเนาะก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในชุดของเขานะในชุดของเขาไม่ใช่ความนิยมสูงสุดของเหรียญรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบรัชกาลที่ห้าต้องมีราคาระดับหมื่นระดับแสนอันนี้เขาได้รับความนิยมฮิตอยู่ในชุดของเขาด้วยฉะนั้นก็นะเขาผลิตออกมาเยอะ ถึงจะเป็นตัวติดที่สร้างกันขึ้นมาแต่เขาก็ ไม่ใช่จำนวนการผลิตแค่ห้าร้อยเหรียญหรือว่า หนึ่งพัน เหรียญราคานี่อยู่กันไม่กี่บาทเองเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะ เอามาดูรายการสุดท้ายฮะรายการสุดท้ายท่านผู้ชมฮะห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะปาปาเรียกสั้นๆแค่นั้นแหละเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมฮะใครที่มีแบบนี้ก็ ราคาสูงกว่าวาระย่อยๆคล้ายๆเหรียญนี้นะท่านผู้ชมคล้ายๆวาระนี่แหละนะทั้งสองวาระนี้ดูในคลิปนี้เนาะ ราคาสูงกว่าวาระย่อยๆนะ วาระย่อยๆตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ ราคาเนี่ย ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยท่านผู้ชมฮะซื้อขายกันเพียงสิบสองบาทเองนะสิบสองบาทสิบสามบาทตอนนี้แทบจะไม่ถึงสิบสามแล้วเลยปะปากำชับแอดมินแล้วว่านะตอนนี้ ต้องต้องคอยต้องคอยดูราคาเหรียญด้วยนะถ้าทั่วไป การตลาดบ้านเรารับซื้อแค่สิบสองบาทก็ต้องซื้อสิบสองบาทไปก่อนหรือว่ายังไงก็ให้สวยจริงๆก็อาจจะสูงกว่าได้อีกไม่เกินบาทเดียวก็คือสิบสามบาทฉะนั้นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะที่เคยซื้อกันสิบสามบาทเนี่ยตอนนี้สิบสองบาทแทบจะขายไม่ได้แล้วนะฮะนะ โอเคไหมฮะเพราะว่า อืมถ้าเราขายแพงเกินไปเนี่ยลูกค้า fc ก็เขามีแหล่งซื้อขายกันมากไงท่านผู้ชมนะฉะนั้นป.ปาก็จะต้องติดตามราคาของเหรียญแล้วก็สภาพผิวของเหรียญด้วยว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยท้องตลาดทั่วไปเขาซื้อเท่าไหร่เขาขายออกเท่าไหร่นะเพราะมียอดจำนวนการผลิตเยอะมากถ้าหากเราซื้อแพงกว่าเขาเนี่ย เดี๋ยวก็เหรียญก็จะไหลเข้ามาที่นี่ไงท่านผู้ชมนะโอเคเนาะก็ค่อยๆศึกษาข้อมูลฮะอย่า อย่าคิดว่าจะไม่ศึกษาเนาะป.ปาให้ศึกษาข้อมูลด้วยเรื่องของราคาเหรียญแล้วก็จำนวนการผลิตเหรียญโอเคท่านผู้ชมฮะวันนี้ป.ปามาเปิดกล่องรับเหรียญจาก fc มินบุรีท่านผู้ชมฮะก็สรุปภาพรวมฮะ ที่ระลึกล้วนๆ โอเคฮะท่านผู้ชมอ่ะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายบรรดาชาวนักสะสมปู่ย่าตายายท่านผู้ชมฮะพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาที่ให้เกียรติเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มากไปกว่านั้นท่านผู้ชมฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของป.ปาไปด้วยเวลาป.ปาทำคลิปอะไรออกมาเนี่ย เราจะได้รู้จะได้เห็นนะกดแชร์ช่องของป.ปานิดหนึ่งเพื่อให้ญาติพี่น้องของท่านเนี่ยได้รู้ ได้เห็นช่องของป.ปารับซื้อเหรียญจริงขายเหรียญจริงท่านผู้ชมฮะอ่ะ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ